พบกันเข็นเขียวจะมาเป็นพี่เป็นน้อง จะมาเป็นทองแผ่นเดียวอย่าพิโรธโกรธเกลียวช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ขวัญเจ้าบ่าวสาวเอ๋ย มาเด้อ
เอ้ยโม อันนายอันนี้ยัง
ขอให้อยู่สบายเชิญเสด็จเสร็จเข้ามาคุ้มครองรักษา
មក អើយ ភ្លឹង ភ្លៀននឹង នើយ เจ้าบ่าวឈ្មោះអុយเจ้าบ่าว
เด้งเจ้าบ่าว
โอ้ยคุ้ม
ណដ្ឋ
ឈ្មោះអុយ
ไฟ
ភុនសេង
คุ้มเสนียดจันไร สิ่งร้ายอย่าได้
เนี่ยปอน
มี ให้สวัสดีมงคลให้เกิดมาเกิดผล แก่ตนทั้งสองยกขึ้นมาตั้งหินหนักฟักทองเครื่องสิ้นสมรสยกขึ้นมาหมดไว้ในห้องเช็ดหน้าดอกคำ ขันน้ำผ่านรองวีกระจกขันช่องโถแป้งน้ำมัน ยิ่งผู้ปูมอนผูกหมอนมางกันเตียงตั้งอัศจรรย์กระโทนคันเชียงมากมีดพับตลับฉากผ่านหมากสองพลู เครื่องกินเครื่องอยู่ขันน้ำจอกน้อยแนบใหญ่ไว้ซอยสาวน้อยหาไว้ เมื่อจะออกเรือนไป สองเจ้าทั้งคู่ขวัญเจ้าบ่าวสาวเอ๋ยมาเด้
មក អើយ បុនក្លៀននឹង នើយ
เอ้ยเนยโมเนี่ยเนย
អ្នក បន
เนี่ยป้อนเนี่ยเนยเนาะเป็นเกลี้ยงทั้งอาเรគ្នា
នៅ ត្រាក មក ចូលរូបចូលរាង
อืม
មិនភេទមិនផ្អើល
ให้สวัสดีมงคลจะเกิดมาเกิดผลแก่ทนทุกวันอีกไม้สีฟันขันน้ำบนปากดูพลูดูหมากทั้งตลับขี้พึ่งอย่าตั้งปึงเอาผัวอย่าทำชั่วถึงผู้ใหญ่
អត់ទេ ណា ទេ
เราสอนเจ้าไว้จงเร่งจงจำเวลาคำอย่าเที่ยวตรีอย่าโลเลแกล้งแชเชือนการเย้าเยือนเตือนขาไทยทุกสิ่งไปให้สิ้น เมื่อจะกินดูจัดแจงหุงต้มแกงแต่งไว้ทา ต้มผักยาปลาย่างไฟ แกงปลาไหลจับใส่ผักอย่าให้มากนักมากไม่สู้ดี อย่าจู้จี้ทำหงุดหงิดถ้าผัวผิดอย่าบ้าบนลับหลังคนจึงค่อยว่า ฟังคำที่ข้าสอนไว้จะให้พระสอนเจ้าไป เกี่ยวดองทั้งสองขวัญเจ้าบ่าวสาวเอ๋ยมาเด้อ
กายเด้อก็ไม่ตะเนยดกอีปรีมโนปเตียสเมงยืงสีโจ
เฮาซีมคลา
บัวผิดพลั้งลูกเคยใหม่
ซีมสเกล
มันจะเฮาซีมเนาะ
โบราณท่านว่าให้ดูอัจฉาใส
มาเด้อขวัญเอ้ย
บ้านเธอหน้าคือเฮาอันจอยเนาะ
แม่ผัวกับลูกสะใภ้อย่าขึ้นเกียรติเดียดฉัน
ខ្លាញ់វិញវិនទៅ ស៊ីមពៅស៊ី ជេ
ทั้งสองครองกันให้เป็นชั้นผัวหัวเมีย
អុយមកនៅ ព្រាធំ សនំស ណុកស៊ី ចេក ផ្លាក់មក ស៊ីដូងផ្លាក់ ស្ករ
อย่าเรียกเมียอี มันไม่ดีแก่ตัวฝ่ายข้างเมียก็กลัวฝ่ายข้างผัวก็เกรงอย่าข่มเหงใจกัน พูดแทกแดกดัน หุนหันด่าทอ อย่าให้ร้อนถึงแม่พ่อปู่ย่าตายายอดสู้ดูรายยิ่งชายเย้ยเยาะผัวผิดเมียพลังอดออมกันมั่งยับยั้งจงหมอผัวก็พูดแต่ว่า เมียก็ค้านแต่เพราะอย่าทำน้ำใจสอมันไม่เหมาะชอบกล เมื่อค่ำราตรี เอาที่หาผัวจงไหว้พระสวดมนต์ถือศีลห้าเป็นต้นสวัสดีมีชัย ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้มีเรือขี่เลี่ยมทองข้ายิงเรือลายข้าชายเนืองนองสริงคานบ้านช่อง เรือแพนาวา จอดอยู่เต็มท่าสินค้ามัน ก็ขาดเพียงพันสารพันใช้ซอยมุ่งมันการเยา
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ข้าสาวบ่าวน้อย
เอ้ย
เงินทองเบี้ยรอยใช้ซอยครบครัน ให้ต้นกาลพฤกษ์งอกขึ้นหัวนอนตรงหน้าบัญชรผ้าทนแพรพันจะนึกสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังความมุ่งมาปรารถนา ขวัญเจ้าบ่าวสาวเอ๋ยมาเด้
โอนน้องมโนลูกหลังกายเด้อก็ไม่ตะนวยตรกอิสเรกีในเตียสเมงยืงตะเปียทมสนม
อายกกันเลยเฮ้ย
ចេក ផ្លាក់ មក
เอหิตาตะปิย
โอ้
ស៊ីដូង ផ្លាក់ ស្ករ
พุตตะปุเรธะมะมะปาริมิเตเมชินเจตะกโรธวัจนังมหิตาตะปิยพุตตะปุเร
เกียงเฮ้ย
ខ្ញុំទៅណា ទេវានៅតែ លូ
ธะ มะมะปาริมิเตเมชินเจตะกโรธวัจนังมะมหิตาตะปิยพุตตะ
កកាយ
มอใดก็บานเธอเนาะ
ปุเรธะมะมะปาริมิเตเมชินเจตะกโรธวัจนังมหิอัมมะปิยาทิตาปุเเรทะมามะปารามิง หาทยังเมสินเจทะกโรธาวาจนังมาหิอัมมะปิยาทิตาปุเรทะมามะปารามิงหาทยังเมสินเจทะกโรธาวาจนังมะมะ เอหิอัมมะปิยาทิตาปุเรทะ เอาละเลยฉัน เอานายทับเลย
ដែល
นะ
អាណៃថាប់លឿយអាណៃថាប់លឺ
นี่เลยเนาะ
រូប គ្មានអាមៀគ្មានចង់រូបគ្មាន
ทับอยู่กับซาซีมพร้อมเนาะไม่ใช่
អឺ
จึงทับเงี้ยแจ้
បាក់ថាប់តិច
เกียงเกียง
เอางาน เอานายทับ เอาโตรได้เวียดก่อน จับมาทับมา อภิหิสังสารตังวัฏังมกตาสุสุโตสุขโตโต ขอเชิญดวงสองรักมันหมายกันเด้อสิ่งใดที่คนใดเป็นไฟคนหนึ่งก็เป็นน้ำเด้อให้ประคับประคองช่วยเหลือตลอดตลอดฟัง แล้วก็ไปมาในของเรามีการบอกการกล่าวเด้ออย่าไปไปตามเพื่อใจตัวเองนะแต่ก่อนเด้อ เพราะเป็นจิตดูก็เป็นจิตที่ละเอียด ก็ขอ
ของเงิน
ผู้หญิงก็จิตใจก็คอยหนักแน่นแล้วก็ คนไหนที่เป็นคนเข้มแข็งรักษาก็ขอให้ช่วยกัน
เมียนไม่โอยตะจา
เข้มแข็งรักษาแล้วก็ คบคู่คบเพื่อนก็คบเพื่อนที่ดีๆเด้ออย่าไปคบเพื่อน ที่เขาพากินเหล้าเมายาทำให้การชีวิตของครอบครัวเราก็จะอาจจะทำให้เกิดความเสียในคบเพื่อนเพื่อนดีหา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนตายที่รู้จักเห็นใจเราที่เรา
เซินเดินรู้
ผู้หญิงก็อย่าเป็น ผู้ชายก็รักคนใจเดียวเด้อไม่ใช่ยิ่งคนแรกที่ดวงใจยิ่งคนต่อไปคู่ใครชงชีวิตอันนี้ก็อย่าเอาเลย อันนี้ก็พวกเขาผู้เบาคอยเนี่ยไม่
คอยมักตัว
ได้สเน่
โอ้ยตาจองซัน
พอใบเท่าได้หับไผ่ไหม
ให้ตาผูกก่อนให้ตาก่อน
เดิมบ้านอ่ะ
โยมมาหอยตา โยมมาหอยตา
เดินไปหาตา
ลืมให้ตา
เดินไปหาตา
เต้ตาคุยตรอย
บ้าน เดินไปเลยนะเนี่ยเดินไปเลย
ตา
ตานั่งนั่นแหละ
เมียนเชือก
คนนี้ก่อน
นั่งเลยเหรอ
នាងចាប់ណែទ្រូដៃប្រដណែប្តីនាងផងเนย เอออย่างนั้นแหละ ก็จงไหน
อ่ะถ่ายรูปหน่อยสิ
นั่งคู่กับตากันนะเนาะ
ขอถ่ายรูปหน่อย ตาหันหน้ามาทางนี้เนยหันมา
ไม่มืดหรอก
เอาเป็นวิดีโอแล้วก็ตัดเอาดีกว่า โอเค ตาผูกแล้วบอก
ถูกแล้วตกขนนเนี่ยตกขนนวิ่งไปทางนั้นคืน
ได้เชือกแล้วบอก
ได้ทีหลัง
เขาเรียกได้จ้ะ ได้ได้
เอา
ตั้งใจถ่ายอย่าง อ๋อ งานกินดองอะไรจะมีความสุขขนาดนี้
ว่าพอเขาผูกเสร็จ
อู้จะไปยากอะไรหนู
ครบเครื่องเรื่องผู้หญิง
เออ
พอพ่อแม่ผูกเสร็จเรายกอันนี้ออก
แม่เจ้าสาวก็กลัวแต่กับข้าวไม่ ทันกิน กุ้ยเลยแม่เจ้าสาวเอ้ย
ไหนพอแรกไหมอ่ะ ไหนไปไหนไม่ทันหรอแลกกับหนูได้ จะผูก500ใช่ไหม เดี๋ยวหนูให้แลก
พ่อเจ้าบ่าวปลุก โอ้ คุณพ่อคุณ ปู่อยากได้หลาน
เอาผู้หญิงล้วนใช่ไหมคะพ่อ เอาผู้หญิงล้วน
ปู่เลี้ยงไหวปู่เลี้ยงไหวเขาไม่ได้ให้ยายเลี้ยงนะคะ เขาไม่ได้ให้ยายเลี้ยง
วิ่งตามทันหรือเปล่า ฮะ วิ่งตามหลานทันหรือเปล่า
ช่วยเพื่อนไปก่อนสิ
ยกมือไหว้พ่อด้วย
นี่เป็นท่ายบอก
โอ้
เอาปากตบเหรอ เอาปากตบเหรอ
โอ้
แม่มันเจ้าเหมือนแต่
เออ แม่ยังกับเพชรเพชรเปิลเปิลเลยนะจ๊ะ
คนเนาะ
แม่มันเหมือน
ที่มันก็บ้า
ฝรั่ง แม่น่ะหน้ามันฝรั่ง
ฝรั่ง
เออ
เคปรังปรัง
ใช่
ได้เหรอ
เหมือนฝรั่งมากเลย
โอ้
แม่ไม่อยากได้หลานเยอะไง แม่ไม่อยากได้หลานเหมือนปู่ ย่าไม่อยากได้หลานเยอะเหมือนปู่ป่ะ
ปูได้เยอะเลยให้แต่ย่าเลี้ยงเนาะ
จองจะห้าม
จองอยู่คุณเอง
นี่ยอดติด
ร้อยไหม
นั่งไทยรูปเดียวกัน
เอาเองเขียนบายเลย
เออไม่รวมกับมิเชลก็
จองโต๊ะยายจองยายขัด ตัวใจที่อยาก
ไปชอบ
ใจให้ได้ไปนอนนะ
บาดจูนอุ้ยตี
มี502ใบ
นี่เจ้ามันเลขเยอะน้องนู่นเราก็เป๊ะ นู่นน้องสปูนู่นวิอาราบิลีไตนา
เออได้นะได้ดีแต่
เออนู่นเลขอยู่ ญาติญาติมาร่วมแสดงความยินดีตั้ง200ชีวิต เนาะ ญาติญาติมาร่วมแสดงความยินดีกับหลานๆตั้ง200ชีวิต
หารเป็ดหาร10คูณหรือหารคูณ คูณเยอะๆค่ะ
แม่เจ้าสาวน่ะ
เด็กมากคิ้วขย่นหมอคิ้วขย่นหมอ แม่เจ้าบ่าว
แม่เจ้าบ่าวนะมาฝรั่ง ไม่จะมอง
ยศใจจะใจมันแม่จะปากเลยมา
เมียนเดี๋ยวเอาไปโดนให้
ไปอยู่ตรงดักจอยขึ้นมา